สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ใกล้แล้วนะครับสำหรับเกมวอลเลย์บอลทั้งสองรายการที่จะรู้ผลสุดท้ายกัน ทั้งชิงแชมป์เอเชียชายกับชิงแชมป์โลกสาว ยู ยี่สิบเอ็ด โดยที่ทีมชายของไทยทำผลงานล่าสุดพลิกกลับมาชนะอิรัก สามต่อหนึ่ง หลังจากที่ในเซตแรกพ่ายไปก่อน ทำให้พวกเขาได้ผ่านเข้ารอบจัดอันดับที่ เจ็ดถึงสิบ และในนัดต่อไป ติดตามเชียร์วันนี้วันศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีไทยจะพบกับบาเรน และคู่อื่นๆที่น่าสนใจมีดังนี้ครับ เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที รอบจัดอันดับ เจ็ดถึงสิบ ปากีสถานพบกับอินโดนีเซีย เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที รอบจัดอันดับ เจ็ดถึงสิบ หนุ่มไทยจะพบกับบาเรน เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที รอบรองชนะเลิศ ญี่ปุ่นจะพบกับกาตาร์ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที รอบรองชนะเลิศ อิหร่านจะพบกับจีน ซึ่งหลังจากที่หนุ่มไทยชนะอิรักได้นั้น ทำให้คะแนนอันดับโลกของหนุ่มไทยเพิ่ม หกจุดสามหนึ่ง ขยับขึ้น สอง อันดับ ตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบหก ของโลก รวมคะแนน ห้าสิบแปดจุดห้าห้า ซึ่งขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนชั่วคราวนะครับ และสำหรับวอลเลย์บอลสาวไทย ยู ยี่สิบเอ็ด ก็คงเหลือการแข่งขันอีก สอง แมตช์สุดท้ายกันแล้วนะครับ ก็ถึงแม้สาวๆของเราฟอร์มไม่น่าประทับใจแฟนๆสักเท่าไหร่ แต่พวกเขาก็ทำกันเต็มที่สุดความสามารถกันแล้วล่ะครับ และคงจะนำความผิดพลาดความบกพร่องต่างๆมาแก้ไขปรับปรุงกันเพื่อพัฒนากันต่อไปครับ ซึ่งโปรแกรมรอบจัดอันดับ สิบสามถึงสิบหก จะแข่งขันกันอีก สอง เกมสุดท้าย โดยในเกมแรกสาวไทยจะพบกับโดมินิกันในคืนวันศุกร์นี้ ยี่สิบห้า สิงหาคม หรือเวลา สามนาฬิกาของเช้าวันเสาร์นะครับ โดยที่หากสาวไทยชนะจะไปพบกับทีมชนะระหว่างอียิปต์กับตุนิเซีย เพื่อเข้าไปชิงอันดับที่ สิบสาม แต่หากว่าสาวไทยพ่ายโดมินิกัน ก็จะเข้าไปชิงที่ สิบห้า กับทีมผู้แพ้ระหว่างทีมอียิปต์กับตุนิเซีย เอาเป็นว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ พวกเรากองเชียร์สาวไทย เตรียมส่งแรงใจเชียร์กันสุดหัวใจกันแล้วครับ เล่นกันให้เต็มที่ ขอให้ชนะทั้งสองแมตช์สุดท้ายนะครับ สาวไทยสู้ต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ